เหี้ยอะไรกันอยู่ มิกกี้เรากำลังใช้กัญชาอยู่กับเพื่อนนะ กัญชา แต่กัญชาเป็นสิ่งไม่ดีนะเพื่อนแม่งโคตรของโคตรเหี้ย ไม่มิกกี้กัญชาไม่ได้แย่เบอร์นั้นมันทำให้เรากลายเป็นสุภาพชนและมันทำให้เราฉลาด นะเพื่อน หิว ฉันก็สุดแสนจะฉลาดเหมือนกันนะไม่มิกกี้มันโง่โง่มากๆโง่เหมือนสัญญารัฐบาลสารคาเดี๋ยวกูไปก๊อปคลิปเขาดีกว่า นายอยากฉลาดเป็นนะมิกกี้ ฉันขอลองแค่นิดนึงพอนะเพื่อนอะ โอ้ยเหี้ยไอ้สะได้โอ้ยมึงทำอะไรนะกูได้ตากู ใครโลกเวกวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ทีเลิก มึงทำอะไรอยู่ฮะ โอ้มันก็ไม่ใช่กูเกิลอะไรของเธอนี่ ฉันได้ยินกัญชา ลองดูอีกทีสิ กูจะแจ้งตำรวจนะเพื่อน มึงปิดมือถือกูเหรอฮะ ไม่รู้ไม่สนใจ มึงคิดว่าจะหลานนักเหรอเดี๋ยวกูแจ้งก็ได้ตำรวจ ตำรวจ แอบ มีอะไรอะเอกาลีเอ้ยที่กูทำไมมึงต้องไม่ใช้กัญชา น้องมีว่าหน้าพวกไหนสูบกัญชากันใช่ไหมเพื่อน โอ้ใช่เราต้องการมันครับ ใช่มาเราต้องการกัญชา โอ้ยใช่แล้วคุณทั้งสองร้านทำไมดูเหมือนก็จะมีเยอะนั่นน่ะ โอ้ไม่เขาตายแล้วครับคุณหมอไม่ใช่คุณตำรวจ หิว โอเคจะแบ่งให้พวกไหน อ้าวไอ้เหี้ยหน้าพวกแบบขอบคุณนะครับ โอ้ไม่เป็นไรถ้าใครต้องการอีกไปขอที่จะมองหน้าได้เลยนะมีของที่ไม่เปลี่ยนเลยนะเพื่อน โอ้ขอบคุณนะครับคุณตำรวจเอาละนะถ้ามีอะไรอีกเดี๋ยวฉันจะมาอ้ว ถ้าตำรวจจัดการไม่ได้ยัดกูจะมา เธอต้องปิดปากแล้วที่รักเธอต้องรับผิดชอบ สมองกู มึงฉลาดไหมฮะ โอ้ไม่นะเพื่อนนะฉันมันโง่จะตายไปนะ หิว ถึงฉันจะไม่ฉลาดเท่ามิกกี้แต่ฉันก็เป็นคนที่ฉลาดสัส